ใกล้สิฮอด นครไกรสอนแล้วพี่น้องตอนนี้ฮอดเขต เขตซานเมืองเนาะ สบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนมาพบกับบ่าวสอนอีกเช่นเคยเนาะ คลิปนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านนาพาน เมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขต คลิปนี้สิพาพี่น้องขี่รถเลาะ ชมวิว สองข้างทางเนาะเบิ่งธรรมชาติทงไฮ่ทงนา ยามแลงที่เมืองไซภูทอง ติดตามรับชมนำกันเนาะพี่น้อง วันนี้บ่าวสอนใช้เส้นทาง เลียบแคมของเนาะ เส้นทางเส้นนี้แมนจะเข้าไปฮอดโตแขวง สะหวันนะเขตหรือว่าฮอดนครไกรสอน ขี่รถจักรนี่น่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ระยะทางประมาณ ห้าสิบหรือว่าหกสิบกิโลเมตร ตอนนี้บ่าวสอนฮอดบ้านบุงนาดี ตอนนี้บ่าวสอนฮอดบ้านหัวหาด บ้านหัวหาดก็เป็นบ้านหนึ่งที่เป็นบ้านใหญ่บ้านดัง อยู่ในเมืองไชภูทอง สองข้างทางนี่มีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆนะพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายก็จะเป็นเฮือนดินเนาะ เฮือนไม้นี่จะบ่ค่อยเห็น เขตนี้เพิ่นนิยม เฮ็ดเฮือนก่อหรือว่าเฮ็ดเฮือนดิน บ้านหัวหาด โอ้เป็นบ้านใหญ่ขนาดเนาะและเป็นชุมชนที่ว่าใหญ่เส้นทางใจกลางบ้านเพิ่นก็ปูคอนกรีตถือว่าเป็นบ้านที่พัฒนาหลายอันนี้บริเวณอยู่ในตัวเมืองนะพี่น้องไอ้เนาะอันนี้เป็นเขตชนบทแต่ว่าก็เจริญซ้ำตัวเมืองเนาะส่วนหลายเฮือนซานบ้านซองเรียบตามแคมป์ของเนี่ยบ่ว่าจะอยู่แขวงใดนี่อาจจะเจริญเนาะนี่เป็นเส้นทางเรียบแคมป์ของพี่น้องเนาะอยู่กงกันข้ามกับจังหวัดมุกดาหารบ่แม่นบ้านนาโพพี่น้องบ้านท่าโพขอโทษขออภัยหลายเนาะบ่าวสอนว่าผิดบ้านท่าโพเมืองไชภูทองเป็นบ้านที่ใหญ่แล้วก็เจริญสุดพัฒนาหลายกว่าหมู่เนาะอยู่ในเขตนี้ฮอดบ้านท่าโพแล้วพี่น้องบ้านใหญ่บ้านดังในเมืองไชภูทองเนาะแล้วก็เป็นบ้านที่เป็นสำนักงานวงดนตรีเทพพรไซขวัญใจวัยรุ่นเนาะวงใหญ่วงดังเพิ่นก็จะอยู่บ้านนี่แหละพี่น้องสำนักงานของเพิ่นเนาะบ่าวสอนก็เป็น เอฟ ซี ของเพิ่น <laughs> สองข้างทางนะจะมีไฟใส่ไฟเยื้องทางเนาะเป็นเขตจุดซุมก็ว่าแม่นเนาะอยู่ในเขตนี้มีตลาดนัดมีห้างห้านต่างๆซ้ำตัวเมืองเลยพี่น้องเลยบ้านท่าโพเนี่ยเส้นทางหอมเส้นทางซอยอยู่ในบ้านน่ะเพิ่นจะปูคอนกรีตหมดเนาะบ่มีหอมใดที่เป็นขี้ดินเฮือนซานบ้านซองเฮือนมุงหญ้าคาบ่มีพี่น้องเฮือนไม้ก็ยังหายากเนาะส่วนหลายจะเป็นเฮือนดินห้างห้านกะลารถหลายขนาดมีแต่หลังใหญ่ๆหลังงามๆบุญบั้งไฟก็มีบั้งไฟล้านบ้านนี้พี่น้องเอ้ยมันจัดหนักจัดเต็มเนาะ เบิ่งเฮือนเพิ่นพี่น้อง หรูขนาด ใกล้สิฮอดนครไกรสอนพรหมวิหารแล้วพี่น้อง ยังอีกประมาณสิบกว่ากิโลเมตร ใกล้สิฮอด นครไกรสอนแล้วพี่น้องตอนนี้ฮอดเขต เขตซานเมืองเนาะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าเนาะ ปวดแอวบ่ล่ะพี่น้องตอนนี้ ขับไวบ่ได้เนาะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงกว่าแล้วพี่น้องเลย เส้นทางเลียบแคมของ โซนนี้เพิ่นปูคอนกรีต งามขนาด เขตนี้ก็เป็นนครไกรสอนแล้วพี่น้องแต่ว่าเป็นเขตซานเมืองซื่อๆเนาะ นี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศบ่าวสอนพาพี่น้องเลาะเที่ยว เส้นแคมของจากเมืองไชภูทองหานครไกรสอนพรหมวิหาร แขวงสะหวันนะเขตเนาะ เป็นทริปที่บ่าวสอนเดินทางมาจาก ภาคใต้เนาะมาจากสารวันผ่านเมืองท่าปางทองเอ่อผ่านเมืองตุ้มลานท่าปางทอง เข้ามาทางเมืองไชภูทองแล้วก็ออกมาฮอด นครไกรสอนพรหมวิหาร เห็นเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาวันนี้บ่าวสอนขอปิดคลิป ไว้ซ้ำนี้ก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่ ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะสำหรับคลิปนี้ สบายดี